โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex พาเทรดเดอร์เที่ยววัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามบ้านเกิดของโค้ชแพมกับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้ค่ะโค้ชแพมแล้วก็ทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ค่ะ เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นเพื่อมาที่จังหวัดมหาสารคาม ตั้งแต่เช้าตั้งแต่9โมงกับเพื่อนๆพวกเรานั่งรถตู้มาและแล้วเราก็มาถึงจังหวัดมหาสารคาม และก็วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่ค่ะจังหวัดมหาสารคามเป็นบ้านเกิดของโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex และโค้ชแพมก็เลยอยากให้เทรดเดอร์ที่เดินทางมานะคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้มีโอกาสเห็นความสวยงามความอลังการของวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะที่มีการนะสร้างไว้อย่างสวยงาม โดยวัดนี้นะคะจะสร้างจากต้นตะเคียน แล้วก็เป็นวัดที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลังนะทุกคน ตะเคียนอันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่และมีความสวยงามอลังการมากๆเลยสำหรับ VIP และเทรดเดอร์ที่เดินมาทางมาจากภาคเหนือภาคใต้และรวมทั้งภาคกลางนะคะแล้วก็หลายท่านที่เดินทางมาจากนะคะสปป.ลาวมาเห็นวัดนี้ต้องบอกว่าสวยงามและประทับใจมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะบรรยากาศของการเที่ยวเทรดทองครั้งนี้ก็แพมนะเซอร์ไพรส์นะคะพาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดบ้านเกิดของโค้ชแพมที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ และเอาบรรยากาศนะความสวยงามและรวมทั้งความสุขความประทับใจที่โค้ชแพมโค้ชโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ค่ะ จัดให้กับ VIP ที่เป็นนะคะเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นก็หวังว่าทุกท่านจะประทับใจในทริปนี้และก็มีความสุขกับทริปเที่ยวครั้งนี้ค่ะ